รายการชีวิตใหม่เริ่มต้นวันนี้สวัสดีค่ะ คำถามวันนี้ รากฐานชีวิตซึ่งสำคัญ คุณวางไว้ที่ไหน วางไว้บนศิลา หรือวางไว้บนทราย คุณเคยสำรวจไหมคะ ชีวิตของคนเราเปรียบเสมือนกับบ้านค่ะ การสร้างบ้านนั้นรากฐานสำคัญ บ้านที่แข็งแรงยั่งยืนอยู่ได้นาน จะต้องสร้างอย่างดี วางรากฐานการตอกเสาเข็มให้แข็งแรง จะทำอะไรแบบรวดเร็วไม่ได้ การวางรากฐานชีวิตก็สำคัญเช่นเดียวกันค่ะ วันนี้นำเรื่องบ้านหลังสุดท้ายของช่างไม้มาเล่าให้ฟัง มีช่างไม้สูงอายุคนหนึ่ง ต้องการจะเกษียณอายุตัวเอง และใช้ชีวิตที่หรูหรากับภรรยา จึงบอกความต้องการดังกล่าวกับนายจ้างที่เขาทำงานมาด้วยหลายปี นายจ้างบ่นเสียดายที่จะต้องสูญเสียช่างฝีมือดีไป และหวังจะให้เขาทำงานต่อ แต่ช่างไม้ก็ยังยืนกราน ขอเกษียณอายุตัวเองตามเดิม นายจ้างจึงได้ขอร้องให้นายช่างคนนี้ช่วยสร้างบ้านให้อีกสักหนึ่งหลัง นายจ้างจึงพูดว่า เอาอย่างนี้ ผมมีที่ดินว่างอยู่ติดทะเลสาบอยู่แปลงหนึ่ง ทิวทัศน์งดงามเป็นอย่างมาก แต่ขาดบ้านพักตากอากาศ ผมอยากให้คุณสร้างบ้านหลังสุดท้าย โดยที่คุณจะต้องยอมรับเงื่อนไขก็คือ คุณต้องใช้วัสดุที่ดีที่สุด และใช้ฝีมือที่ปราณีตที่สุดในการสร้างบ้านหลังนี้ ช่างไม้ก็ฝืนใจในการตอบตกลง จากนั้นช่างไม้ก็ลงมือสร้างบ้าน ไม้หลังสุดท้ายของตนเอง แต่ในใจกลับคิดว่า เดี๋ยวเราก็เกษียณอายุแล้ว ถ้าทำออกมาไม่ดี นายจ้างไล่ออก ก็ไม่มีอะไรจะเสียอยู่แล้ว แล้วทำไมต้องตั้งใจทำด้วยล่ะ ดังนั้นช่างไม้ก็ไม่ได้คัดเลือกไม้ที่แข็งแรงสำหรับสร้างบ้านหลังนี้ แต่เลือกไม้ส่งๆไป เป็นไม้คุณภาพต่ำที่มาจากภูเขา เขาไม่ได้ใส่ใจว่าบ้านหลังนี้จะแข็งแรงหรือไม่ เพียงสักแต่ว่าสร้างให้เสร็จๆไปตามที่เขาได้ตกลงไว้ จนในที่สุดเขาก็ทาสีบ้านภายนอก ให้ดูสวยงามเพื่อปกปิด เขาคิดในใจว่า ขอให้ข้างนอกดูดีไว้ก่อน พอส่งงานได้ก็พอ โครงสร้างภายในจะเป็นอย่างไรก็ช่าง เจ้านายดูไม่ออกหรอก ครั้นพอบ้านสร้างเสร็จแล้วก็พบว่า มันไม่เหมือนงานที่เป็นฝีมือของช่างคนนี้เลยแม้แต่น้อย บ้านที่สร้างมาเป็นงานที่หยาบๆ วัตถุดิบที่ใช้ก็ด้อยคุณภาพ มันช่างเป็นการจบชีวิตช่างฝีมือดี ที่ไม่สวยหรูเลย วันที่งานเสร็จ นายจ้างก็มาตรวจงาน ผลปรากฏว่าเป็นที่พอใจอย่างมาก นายจ้างดูไม่ออกว่าขาดตกบกพร่องตรงไหน ก่อนที่นายจ้างจะไป เขาจับไหล่ของช่างไม้เบาๆ ควักกุญแจออกมาพวงหนึ่ง ยื่นส่งให้ช่างไม้แล้วบอกว่า ตอนนี้บ้านหลังนี้เป็นบ้านของคุณแล้ว ผมขอบคุณมากที่คุณอยู่ทำงานกับผมมาหลายปี และนี่เป็นของขวัญเกษียณที่ผมตั้งใจจะมอบให้กับคุณ เมื่อช่างไม้ได้ยินเช่นนั้นถึงกับตกใจและอุทานกับตัวเองว่า น่าละอายจริงๆ ถ้าเขารู้สักนิดว่าการวางสร้างบ้านของตัวเองอยู่ เขาก็คงตั้งใจสร้างให้ดีกว่านี้ นิทานเรื่องนี้สอนอะไรให้กับเรามากมายนะคะ การที่เราจะทำอะไรต้องตั้งใจทำ ใส่ใจ และก็เลือกสิ่งดีๆ แม้จะต้องใช้เวลานานกว่าเดิม การทำสิ่งใดแม้คนอื่นไม่รู้ แต่ตัวเราเองย่อมรู้อยู่แก่ใจ ทุกสิ่งคือการวางรากฐานของชีวิต เราควรจะทำทุกอย่างแต่ละวันให้ดีที่สุด นำเคล็ดลับการวางรากฐานของชีวิต ห้า ข้อมาฝากค่ะ หนึ่ง จงทำต่อคนอื่นเหมือนที่ตัวเองต้องการ ในหนังสือลูกาบทที่ หก ข้อ สามสิบเอ็ด กล่าวว่า จงปฏิบัติต่อคนอื่น เหมือนอย่างที่พวกท่านปรารถนาให้เขาปฏิบัติต่อท่าน สอง พูดความจริงอยู่เสมอ ในหนังสือมัทธิวบทที่ ห้า ข้อ สามสิบเจ็ด กล่าวว่า จริงก็จงว่าจริง ไม่ก็ว่าไม่ พูดแต่เพียงนี้ก็พอ คำพูดเกินนี้ไปมาจากความชั่ว สาม อยู่กับวันนี้และทำแต่ละวันให้ดี ในหนังสือมัทธิวบทที่ หก ข้อ สามสิบสี่ กล่าวว่า เพราะฉะนั้นอย่ากระวนกระวายถึงวันพรุ่งนี้ เพราะว่าพรุ่งนี้ก็มีเรื่องกระวนกระวายของมันเอง แต่ละวันก็มีทุกข์พออยู่แล้ว สี่ จงให้เกียรติบิดามารดา ในหนังสือเอเฟซัสบทที่ หก ข้อ สองถึงสาม กล่าวว่า จงให้เกียรติบิดามารดาของเจ้า นี่เป็นพระบัญญัติข้อแรกที่มีพระบัญญัติกำกับด้วย เพื่อเจ้าจะไปดีมาดี และมีอายุยืนยาวบนแผ่นดินโลก ห้า ความรักคือการตัดสินใจ จะรักคนคนนี้ ไม่ใช่เพียงแค่อารมณ์ ในหนังสือหนึ่งโครินธ์บทที่ สิบสาม ข้อ สี่ถึงเจ็ด กล่าวว่า ความรักนั้นก็อดทนนาน และกระทำคุณให้ ความรักไม่อิจฉา ไม่อวดตัว ไม่หยิ่งผยอง ไม่หยาบคาย ไม่คิดเห็นแก่ตนเองฝ่ายเดียว ไม่ฉุนเฉียว ไม่ช่างจดจำความผิด ไม่ชื่นชมยินดีเมื่อมีการประพฤติผิด แต่ชื่นชมยินดีเมื่อประพฤติชอบ ความรักทนได้ทุกอย่าง แม้ความผิดของคนอื่น และเชื่อในส่วนดีของเขาอยู่เสมอ และมีความหวังอยู่เสมอ และทนต่อทุกอย่าง ทุกคนสามารถไปอ่านเพิ่มเติมได้ในหนังสือพระคัมภีร์ไบเบิลนะคะ ซึ่งเป็นหนังสือที่ดีมาก และเป็น How to สำหรับการดำเนินชีวิตที่ดี ในหนังสือมัทธิวบทที่ เจ็ด ข้อ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด ได้กล่าวถึงรากฐานสองชนิด กล่าวว่า เพราะฉะนั้นทุกคนที่ได้ยินคำเหล่านี้ของเราและประพฤติตาม ก็เปรียบเสมือนผู้ที่มีสติปัญญา สร้างบ้านของตนไว้บนศิลา แล้วฝนก็ตก และน้ำก็ไหลเชี่ยว ลมก็พัดปะทะบ้านนั้น แต่บ้านไม่ได้พังลง เพราะว่ารากตั้งอยู่บนศิลา แต่ทุกคนที่ได้ยินคำเหล่านี้ของเราและไม่ประพฤติตาม ก็เปรียบเสมือนคนที่โง่เขลา สร้างบ้านของตนไว้บนทราย แล้วฝนก็ตก และน้ำก็ไหลเชี่ยว ลมก็พัดปะทะบ้านนั้น บ้านนั้นก็พังทลายลง และการพังทลายนั้นก็ยิ่งใหญ่ รากฐานสองชนิดนั้นคือ อันแรกนะคะ สร้างบ้านไว้บนศิลา ศิลาก็คือหินที่มีความแข็งแกร่ง สอง สร้างบ้านไว้บนทราย ทรายก็คือเศษหินเศษแร่ขนาดเล็กๆ และก็เราในที่นี้ก็คือพระเยซู พระเยซูสอนสติปัญญา คนที่รับฟังสามารถแบ่งได้เป็นคนสองประเภท ก็คือประเภทแรก คนที่ฟังแล้วประพฤติตาม ก็เปรียบเสมือนการวางรากฐาน บ้านไว้บนศิลา ซึ่งมีความแข็งแกร่ง คนประเภทที่สอง คนที่ได้ยินได้ฟัง แต่ไม่ประพฤติตาม ก็เสมือนคนที่วางรากฐานบ้านของตนไว้บนทราย เมื่อเจอกับสถานการณ์ต่างๆในชีวิต เปรียบได้กับฝน และน้ำที่ไหลเชี่ยว ลมพัดปะทะบ้าน ของคนที่สร้างไว้บนศิลา ก็ยังคงตั้งมั่นคงอยู่ และบ้านของคนที่สร้างไว้บนทรายก็พังทลายลง มีอีกคำถามที่น่าสนใจค่ะ สร้างบ้านไว้บนศิลาครึ่งหนึ่ง ไว้บนทรายครึ่งหนึ่งได้ไหม คือเชื่อ และทำตามบางส่วน และบางส่วนก็คือขอที่จะไม่ทำตาม ให้คิดภาพตามนะคะ วันนี้ถ้าคุณสร้างบ้านแล้วตอกเสาเข็มไว้บนศิลาครึ่งหนึ่ง ไว้บนทรายครึ่งหนึ่ง เอาง่ายๆ ถ้ามีรถน้ำเทศบาลมาฉีดไปที่เสาต้นนั้น หรือว่าเกิดฝนตกหนัก น้ำไหลเชี่ยว เสาต้นนั้นก็พังทลายอยู่ดีค่ะ ซึ่งไม่ต่างอะไรกับการที่สร้างบ้านไว้บนทรายเลย ดังนั้นรากฐานชีวิตจึงสำคัญมาก คุณลองสำรวจชีวิตอีกครั้งค่ะ เพื่อให้มั่นใจว่าได้วางไว้บนศิลาที่มั่นคงแล้วหรือยัง ช่อง SK Channel รายการชีวิตใหม่เริ่มต้นวันนี้ เคล็ดลับสำหรับวันนี้นะคะ วันนี้คุณวางรากฐานชีวิตที่สำคัญไว้บนศิลาที่มั่นคง หรือวางไว้บนทราย คิดเห็นอย่างไรกันบ้างคะ คิดเห็นเหมือนกับเรา หรือคิดเห็นต่าง ช่วยเม้นต์มาใต้คลิปได้เลยค่ะ และสำหรับใครก็ตามนะคะที่ชอบคลิปแบบนี้ แนวนี้ เพื่อให้เรามีมุมมองที่ไปอีกในแบบหนึ่งที่ดี เพื่อเสริมสร้างชีวิตของเรา สามารถที่จะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ได้นะคะ เพื่อให้ YouTube ได้จำได้ว่าเราชอบที่คลิปลักษณะแบบนี้ คล้ายๆแบบนี้ค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ